สวัสดีนะคะทุกท่าน สวัสดีตอนเย็นนะคะ หนูทำงานเลิกงานมาแล้วนะคะ ตอนนี้ไปรับน้องกัปตันมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เหลือทำกับข้าวเนาะ วันนี้มารายงานตัวนะคะ อ่า มาให้ดูตรงนี้ก่อน <coughs> อากาศเปลี่ยน มาให้ดูทาง อ่า ต้นข้าวนะคะ ออกรวงแล้วนะคะ ทุกท่าน จะพาทุกท่านมารับชมนะ อ่า ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นตอน้อยๆเนี่ย มันไม่ขึ้นนะคะ คงต้องรอใช้เวลาอีก น่าจะคนละสายพันธุ์ <laughs> มั่วละนะคะ อ่า ตรงนี้ก็คือออกรวงแล้ว นี่เห็นไหม จะเป็นดอก เป็นขาวๆ เห็นไหมคะ อ่า หนูซูมให้ดูเลย นี่นะคะ ที่เป็นขาวๆนะ อ่า ออกรวงแล้วนะคะ ต้นที่หน้าร้านนะคะ ข้าวปีนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับนกนะคะ เริ่ม อ่า เริ่ม เริ่มทำหุ่นไล่กานะคะ และอีกหน่อยเดี๋ยวพ่อก็อาจจะทำหมากกะโหลง ที่ว่าเสียงดังโป้งเล้งโป้งเล้งนะคะ อ่ะ มีเด็กๆมาซื้อของ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสต็อปแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปต่อกันได้นี่ จะพาไปดู อ่า หุ่นไล่กานะคะ ตอนนี้พ่อกำลังทำหุ่นไล่กา หุ่นไล่นก อ่ะ เพราะจะมีนกมาแอบจับ แอบจกกินข้าว <laughs> อ่า เนี่ย รวงข้าวมันจะออกตรงขอบๆนี่เห็นไหม ทุกท่านหนูจะให้ดู ร่วงแล้วไม่ทันนกเลยนะคะ มันจะแอบนี่ นี่เห็นไหม เม็ดเขียวๆ อ่า เม็ดเขียวๆข้างล่างเห็นไหม นะ ตกเต็มเลย ดูตรงข้าว ข้าวจะอยู่ตรงขอบคันนาตรงเนี้ย มันจะออกเยอะมาก แล้วนกมันมา มาแอบนี่ นี่ แอบอยู่ตรงขอบแถบเนี้ย แล้วก็มันก็บินมาจิกกิน ซึ่งเราไม่เห็นนะคะ ก็เป็นอาหารของนกของหนูไปนะคะ ตรงขอบๆเนาะ ช่วงที่แถวโซนข้างในก็ เราก็ดูกันเอานะคะ เวลาเขาบินมา เวลาเขาบินมาเราก็จะมาได้ยินเสียงเหมือนปีที่แล้วแล้วนะคะ เชีย <laughs> นะ เป็นเทศกาลแล้วนะคะ ตอนนี้ถือว่าเป็นเทศกาลไล่นกนะคะ ต้นอะไรเนี่ย พ่อได้ตัดออกแล้ว เพราะว่ามันมักมาจับนะคะ มาตัวหนึ่งไม่ได้ มันต้องมาเป็นฝูงใหญ่นะ เลยต้องเอาออกนะคะ นี่ ตัน ตันจมูก อากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หนูพูดไปวันนั้น ตอนนี้เสียงหนูเปลี่ยนแล้วนะคะ อุ๊ย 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 มันมีอะไรอ่ะ ทำไม เฮ้ย ไข่อะไร เอ๊ะ เขาคือไข่อะไร แตกออกหมดแล้วนะคะ ไม่ทัน มาไม่ทันตอนเขาฟูมฟัก เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้อยู่ตรงโซนข้างล่าง โซนข้างล่างมีไหมเมื่อกี้ โซนข้างล่าง ไม่มีเนาะ กิ่งก้าแถบนี้ไม่มี มีตรงนี้ทุกท่าน มีตรงต้นมันเยอะมาก ไม่ใช่เอ็นแมงที่เราหากินกันตอนกลางคืนเหรอ น่ะ น่ะ โอ้ ยังกะหอย แต่ไม่ใช่หอย ฮะ ทุกท่าน เต็มเลย มันคือไข่ของแมงอะไรคะทุกท่าน หนูไม่รู้จัก เอาจริงๆนั่น <laughs> นะ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวต้องไปถามพ่อแล้วว่ามันคือไข่ของแมงอะไร อ่า พี่บูเลิกเรียนมาแล้ว พี่บูกำลังช่วยพ่อนะคะ ช่วยปู่ปู่ ทำติดตั้งหุ่นไล่กา อ่ะ ลืมดู <laughs> พามาดูหุ่นไล่กา คุยไปมั่วเลย อ่ะ นี่นะคะ อ่าน พลิ้ว ปลิว อิ้ว โอ้โหย โบยบินเลย <laughs> ดูหน้า ร้อนเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้ ตอนกลางคืนใครขี่รถมานี่ร้อนเลยนะ <laughs> โอ้ <laughs> โอ้ย น่ากลัว <laughs> ตอนกลางคืนมาน่ากลัว <laughs> ตาย มาทางนี้ มาทางนี้ อ่า พี่โทน พี่โทน ดมอะไร เจออะไรมูตู้ มูตู้เจออะไร <coughs> หนูเหรอ หืม อืม แสดงว่าได้กิน หนู มันเข้ารูไปแล้วลูก เอ๊ะ เอ๊ะ อืม เอา อ่ะ อ่ะ แสดงว่าแน่ๆตรงนี้มีหนู เสียง <laughs> อ่า มาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ พี่บู พี่บูดูไข่ตรงต้นนั้นนั้นดิ เต็มเลยแม่นึกว่าหอย
แม่เพิ่งเห็นเหรอโอ้
แม่เพิ่งเห็น
ปีที่แล้วเลยแม่แม่ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยแหละ
ฮะ ฮะ
อืมมันมีตั้งนานแล้ว
แม่ แม่ไม่เห็น มัน มันเป็นต้นไม้ใบไม้มันบังอ่ะ ไม่ได้สังเกตด้วย
มันมีแต่ปีที่แล้วแล้ว
ฮะ แล้วมันเป็นไข่ของอะไร เอ๊ะ จัก นั่น แน่ๆ เจอแน่ๆ นี่ ขุดแล้วนี่ ขุดแล้ว จะได้ไหมวันนี้ โดนแล้ว จะเป็นหนูหรืองู ฮะ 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 อะไรใจแอน รู้ไหมนะเขาหาอะไรใจแอน แสดงว่าได้กินหนู หนูฟุก หนูพลุก หนู หนูนา <coughs> หือ อ๋อ ลงทุนกัดขี้ดินเลย อ๋อ ไม่ออกแล้วปิดปากรูแล้ว เคลียร์แบบเนี้ย ไปดีกว่า ไม่เจอแล้ว โน่น เสร็จแล้วอีกหนึ่งตัวนะคะ ไล่กา พิ้ว โต้ลม ลมดีมากเลยค่ะทุกท่าน ลม ลมทำให้เป็นหวัดเป็นไอกันได้เลยนะคะเนี่ย นี่ ทุ่งข้าว ทุ่งข้าวก็จะสูง สูงประมาณไหนดู ดูเจ้าโทน อ้าว <laughs> ขึ้นซะแล้ว เจ้าโทนขึ้นซะแล้ว นี่นะ สูงแล้ว แล้วก็ออกรวงแล้วนะคะ ต้น อ่า โอเคค่ะ อ่า มารายงานตัวนะคะสำหรับคลิปนี้ มาดูข้าวออกรวงแล้วนะคะ พร้อมกับหุ่นไล่กา สุดสยอง <laughs> อ่า <coughs> อ่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะหันหน้ามา หันหน้ามาเร็ว หันหน้ามาเร็ว มาเร็วๆๆมาสวัสดีค่ะ <laughs> ถ้าหันมาแล้วหลอนเลยนะเนี่ย ค่ะ สวัสดีค่ะ